สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ดิฉัน Star Master กวิศาเอี่ยมสำอางค่ะ หรือทุกคนจะเรียกสั้นๆว่า พลอย ถูกต้องค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ โอเคค่ะพลอยก็มีความสุขค่ะ แต่ไม่ได้ใช่เพราะว่าพลอยเป็น Star Master นะคะ หรือว่ามี Passive Income ค่ะ แต่เป็นเพราะว่าพลอยค่ะ รู้ว่าคนที่ทำธุรกิจ Atomy กับพลอยค่ะ สามารถที่จะเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตกับ Atomy ได้นั่นเอง พลอยมีความสุขถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำในตอนนี้มันดูอาจจะยากสักเล็กน้อย ยากไหมคะ โอ้ไม่ยาก ดีจังเลยค่ะ <laughs> อยากไม่ยากด้วยนะคะ ก็มีบ้างค่ะเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะมางาน Success Academy ครั้งนี้นะคะพลอยได้มีโอกาสขับรถค่ะ ไปเชียงราย เชียงใหม่ โคราช หัวหิน สุราษฎร์ กระบี่ ตรัง หาดใหญ่ เยอะไหมคะ ค่ะ ขาแข็งกันเลยทีเดียวนะคะพลอยได้มีโอกาสเจอคนเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะ เจ้าของโรงแรม หรือแม้กระทั่งพนักงาน ข้าราชการค่ะ แต่รู้ไหมคะ ซึ่งทุกคนค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่คล้ายกันมากค่ะ ก็คือชีวิตในช่วงนี้ลำบาก เศรษฐกิจไม่ค่อยดี อาหารการกินทุกอย่างราคาขึ้นสูงมากนะคะมีปัญหาต่างๆมากมาย แต่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจค่ะ ทุกคนค่ะยังไม่รู้ค่ะว่าเขาจะเตรียมชีวิตสำหรับอนาคตของเขาอย่างไร นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาพลอยไปเจอนะคะ เขาจะถามว่าทำไมดูมีความสุขจังทำไมดูแบบมีอิสระอยากไปไหนก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ และแถมสวยด้วย <laughs> ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าทุกท่านคิดว่าพลอยจะพูดเรื่องอะโทมี่กับเขาไหมคะ ใช่ค่ะพลอยเล่าเรื่องอะโทมี่เขาฟังอย่างตื่นเต้น อย่างสนุกเลยค่ะ แต่เชื่อไหมคะ หลายๆคนไม่อยากทำอะโทมี่ค่ะ เชื่อไหมคะ เพราะมันมีติดอยู่แค่คำเดียวค่ะ ขายตรงค่ะ MLM ค่ะ ทุกคนกลัวค่ะ แต่พลอยค่ะไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์กับคำตอบสักเท่าไหร่ค่ะ ที่หลายคนที่จะไม่ทำอะโทมี่เพราะมาคำเดียวคำว่า MLM เพราะครั้งหนึ่งพลอยก็เคยเป็นคนคนนั้น คนที่ปฏิเสธธุรกิจอะโทมี่แบบหัวชนฝา เพราะคำว่า MLM เหมือนกันนะคะ ใครจะคาดคิดคะพลอยไม่เคยมีความคิดเลยค่ะพลอยเรียนจบกลับมาทำงาน ไม่เคยคิดค่ะว่าชีวิตนี้ฉันจะมาทำขายตรง ไม่เคยเห็นภาพตัวเองค่ะ ว่าวันนี้จะมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วบอกตัวเอง แล้วบอกกับทุกท่านว่าวันนี้พลอยทำขายตรงนะคะ มันดูห่างไกลกับวันนั้นมาก ๆเลยค่ะ ห่างจริง ๆนะคะ แต่แล้วค่ะชีวิตก็ทำให้เกิดการพลิกผันนะคะ โดยพลอยได้รู้จักอะโตมี่ผ่านทางคุณแม่ที่เป็นที่รักค่ะ และเป็นคู่กัดที่ไม่เคยเลิกรักกันได้นะคะ ตอนนั้นคุณแม่พลอยป่วยค่ะ เป็นเส้นเลือดตีบในสมองค่ะทำให้อวัยวะด้านขวาค่ะ ครึ่งซีกไม่สามารถขยับได้นะคะ แต่ตอนนั้นคุณแม่อยากทำอะโทมี่ค่ะนะคะคุณแม่ตอนนี้เป็น Star Master เช่นเดียวกัน เป็น Auto Sales เช่นเดียวกัน ตบมือค่ะ แต่ความฝันของคุณแม่ของพลอยคือ อยากเป็น Imperial ค่ะ ซึ่งพลอยก็คิดว่าท่านเป็นได้แน่นอนค่ะนะคะ และมันได้กลายเป็นประโยคคลาสสิกเวลาพลอยกลับบ้านค่ะคำแรกที่แม่พลอยจะถามเวลาพลอยถึงบ้านก็คือ เมื่อไหร่แม่จะได้เป็น Imperial นะคะพลอยก็บอกได้เป็น confirm นะคะพอมองย้อนกลับไปในชีวิตค่ะพลอยก็มองลองยืนว่าลองคิดดูว่าเอ๊ะฉันมายืนตรงนี้ ย้อนกลับไปถ้าวันนั้นแม่พลอยค่ะ ไม่ได้ตัดสินใจทำอะโตมี่หรือแนะนำอะโตมี่กับพลอย ชีวิตของพลอยจะเป็นยังไง ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่พลอยพยายามที่จะบอกทุกๆคนทุกๆครั้งที่พลอยออกไปทำอะโตมี่ค่ะพลอยพยายามจะบอกเขาให้เห็นถึงคุณค่าว่าอะโตมี่มีคุณค่าอย่างไร อยากให้ partner ทุกคนได้ตระหนักค่ะว่าอะโทมี่นั้นมีคุณค่านะคะ และเราจำเป็นจะต้องเข้าใจค่ะ คนที่เราไปแนะนำถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจอะโทมี่นะคะ เราต้องเข้าใจเขาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนนะคะ โดยที่สิ่งที่ทำให้พลอยรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจเขาส่วนหนึ่งเพราะว่าครั้งหนึ่งพลอยก็เคยปฏิเสธคุณแม่อย่างนี้แบบเดียวกันนะคะ และการที่คุณแม่แนะนำก็ไม่เหมือนธรรมดาค่ะพลอยถูกคุณแม่แกงไปเกาหลีหนึ่งครั้งใครแกงค่ะ โดนแกงค่ะ รู้จักไหมคะแกง แกงเท่ากับหลอกค่ะ โดนหลอกไปหนึ่งครั้งนะคะ และก็แอบไปเองอีก2 ครั้งค่ะ เพราะอะไรคะพลอยอยากจะเชื่อก่อนค่ะ ว่ามันเป็นจริงได้ เช็คทุกอย่างค่ะ แล้วสามารถตอบ แล้วจะเพื่อจะหาคำตอบให้กับตัวเองค่ะ และพลอยหาคำตอบจากวันนั้น ก็ทำให้พลอยมายืนอยู่ในวันนี้ค่ะพอขอบคุณค่ะ พลอยอยากบอกทุกท่านนะคะว่าเวลามันเร็วมากๆโลกของเราเปลี่ยนไป อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ไม่รู้มันจะเปลี่ยนไปอีกมากขนาดไหนนะคะซึ่งบางคนก็ปรับตัวได้ทันแต่ก็ยังมีอีกหลายคนค่ะที่ยังหาทางไม่เจอ นะคะแต่วันนี้ค่ะทุกท่านสละเวลาที่มีค่า มานั่งอยู่ตรงนี้ สนใจและต้องการคำตอบที่เกี่ยวกับ Network Marketing แพลตฟอร์มธุรกิจนะคะ พลอยอยากจะบอกทุกท่านว่าทุกท่านได้สำเร็จไปแล้วค่ะครึ่งหนึ่งค่ะ นะคะพลอยพูดได้เลยว่า ถ้าหากทุกคนได้ฟังงานสัมมนาในครั้งนี้พลอยเชื่อว่าชีวิตของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะ ทุกคนจะมีได้ยินความลับ ความลับที่ท่านจะหาเงินได้มากถึงเดือนละ 60,000 บาท ต่อเดือนภายในระยะเวลา1ปี เพราะเราจะได้เรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะพลอยอยากจะให้ทุกคนค่ะ ตั้งใจและ ลองค้นหาความลับ ในวันนี้ ลองตั้งใจฟังความลับในวันนี้ดูค่ะ พร้อมไหมคะ งั้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Success Academy ครั้งที่ 76 อย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณค่ะ